มหาวิทยาลัยรามคำแหง รั้วแห่งความเข้มแข็งและอดทน ผู้คนมากมายที่ก้าวเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ทุกคนต่างก็รู้ดีว่ารามคำแหงเป็นมหาวิทยาลัยตลาดวิชาที่รับบุคคลเข้าศึกษาโดยไม่ต้องสอบคัดเลือกและไม่จำกัดจำนวน ด้วยรูปแบบการเรียนการสอนของรามคำแหงที่ไม่บังคับในการเข้าเรียน จึงเป็นชีวิตที่มีอิสระทำให้นักศึกษารามคำแหงหลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ความขยันและความมุ่งมั่นในการศึกษาที่ต้องใช้ความเข้มแข็งและอดทน จึงจะคว้าปริญญามาเป็นความภูมิใจได้ ภายใต้ความเข้มแข็งและอดทน นักศึกษาแต่ละคนมีแนวทางที่จะก้าวข้ามอุปสรรคที่ต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับเหตุผลในการเลือกเข้ามาเรียนที่แตกต่างกันอีกด้วย นักศึกษาบางคนเลือกเรียนปริญญาตรีในเวลาเดียวกันถึง2ใบ ด้วยเหตุผลเพราะอยากเรียนเพื่อพ่อแม่และเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองรัก หรือแม้แต่การเรียนแบบพรีดีกรี บางคนยอมบักบั่นและเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางมาสอบ เพื่ออยากเรียนจบก่อนและได้มีงานทำก่อนเพื่อนๆ ความตั้งใจและความมุ่งมั่นในการเรียน มหาวิทยาลัยรามคำแหงจึงเป็นหนึ่งในปริญญาที่เธอเลือก
ค่ะสำหรับการเรียนที่รามนะคะ แล้วก็เรียนปริญญาอีกใบหนึ่งนะคะ เรียน2ใบ หนูตั้งใจอยากจะให้รางวัลพ่อแม่ เพราะว่าที่บ้านหนูฐานะยากจน แล้วก็ครอบครัวก็ไม่มีใครเรียนจบปริญญาตรีอะค่ะ อยากให้พ่อแม่ได้ภูมิใจค่ะ คือความลำบากของหนูมันอาจจะแบบว่าคิดว่าตัวเองลำบากมาก แต่พอคิดถึงพ่อแม่มันก็แบบว่าความลำบากตรงนี้มันน้อยนิดมากค่ะ หนูก็เลยแบบมีกำลังใจทำทุกอย่าง ถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ว่างมาสอบ การสอบตกก็ไม่ใช่ว่าบางครั้งอาจจะเป็นเพราะสอบไม่ผ่าน หรือว่าแต่ก็ไม่ใช่สาเหตุหลัก เราก็อย่าคิดว่าแบบเราด้อยอะค่ะ เราก็คิดว่าเราต้องทำได้ดีกว่านี้ ก็ไม่ต้องแข่งกับใครมากค่ะ แข่งกับตัวเองก็พอ
อยู่ใน PDG ค่ะ คือเหมือนกับว่าเราเรียนม.ปลายไปด้วย แล้วก็มาเรียนมหาลัยด้วยอะค่ะ นั่งรถเมล์มา มาลงที่เซ็นทรัลพระราม2แล้วก็ขึ้นรถตู้มาแล้วคนมันจะเยอะมากแล้วหนูต้องรอนานบางทีแบบเป็นชั่วโมงเลยรถมันก็ติดอะค่ะกว่าจะมาถึงกว่าจะกลับกว่าจะอะไรก็เหนื่อยค่ะเดินทางบางทีหนูมาสอบเช้าหนูก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 5เพราะว่ารอรถนานบางทีรถติดอีกต้องมาเตรียมตัวอ่านหนังสือก่อนอีกอย่างเงี้ยก็เหนื่อยนะคะแต่หนูว่ามันก็ดีเป็นประสบการณ์ชีวิตอะค่ะหนูก็ต้องแบบว่าพยายามสอบให้มันผ่านค่ะต้องอ่านแบบว่าตั้งใจอ่านสอบให้มันผ่านเพราะว่า ถ้าหนูสอบไม่ผ่านเนี่ยหนูก็ต้องลงเรียนใหม่หนูก็จะเครียด <laughs> มันดีกับชีวิตเราอะเรารีบเรียนให้จบดีกว่าทำงานมันอาจจะได้ทำงานดีๆกว่าไม่ต้องไปเหนื่อยไปสอบเข้ามหาลัยให้เครียดมากกว่าเดิม
นอกจากความเข้มแข็งและอดทนที่มาจากความแตกต่างกันแล้ว ในยุคดิจิตอลที่มีทั้งโซเชียลและเทคโนโลยีต่างๆ ได้เข้ามาเบี่ยงเบนความสนใจ ถือเป็นสิ่งยั่วยุที่เป็นบททดสอบความเข้มแข็งและอดทน
ในการเรียนรามนะคะ เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองด้วย แล้วก็เข้าเรียนอ่านหนังสือ เหมือนตอนไปเรียนก็ไปเรียนปกติเข้าเรียนทุกครั้งนะคะ แล้วก็ พอปิดคอร์สก็จะเริ่มอ่านหนังสือเลยค่ะ เตรียมตัวก่อน1เดือนก่อนจะสอบ สิ่งยั่วยุเช่นทีวี Facebook พวกนี้ค่ะ บางครั้งก็ ไม่ค่อยได้อ่าน หนึ่งเลยก็คือต้องมีความอดทน สองก็คือขยันอ่านหนังสือ
ไม่เพียงแต่ระดับปริญญาตรีที่ต้องมีการเรียนอย่างมุ่งมั่นและอดทน การศึกษาในระดับปริญญาโทยังมีการเรียนอย่างเข้มข้น เพราะนอกจากการเรียน การทำงาน ต้องมีการศึกษาค้นคว้าและการปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆร่วมชั้นเรียน ที่มีความแตกต่างกันในด้านอายุ อารมณ์ และความคิด
เพราะฉะนั้นความเข้มแข็งอันแรกก็คือเอ๊ะจะทำยังไงดีให้เรามีความรู้สึก พร้อมที่จะมาเรียนหนังสือ จิตใจต้องเข้มแข็งเลยล่ะต้องพยายามไม่โดดเรียนอะใจเราก็ต้องแข็งพอว่าเอ้ยยังไงเราก็ต้องไปให้ได้เพราะว่าเราตัดสินใจมาแล้วว่าเราทำงานไปด้วยเราเรียนไปด้วยเราจะมาใช้ความเหนื่อยล้าจากการทำงานอะมาเป็นข้อจำกัดในการใช้ชีวิตการเรียนหนังสือไม่ได้ ส่วนในเรื่องของความอดทนเนี่ยมันก็ต้องอดทนหลายๆอย่างเนาะมีการปรับตัวกับเพื่อนเราก็ทำงานเนี่ยเจอเพื่อนร่วมงานเราก็ปรับตัวมาบ้างแล้วแล้วเราก็ต้องมาเจอกับ บางทีเรามาเจอกับเด็ก เด็กเนี่ยก็จะมี อะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องอดทนกับเขา นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การแข่งขันการเรียนซึ่งเราไม่มีแล้วล่ะ สภาพการแข่งขันการเรียนน่ะแต่ว่าเด็กๆเนี่ยยังจะแข่งขันการเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีสภาวะที่ ชิงดีชิงเด่นหวงกันเราก็ต้องอดทนว่าเราบางอย่างเราก็ต้องพึ่งน้องเขา เราก็ต้องยอม อดทนอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการอ่านหนังสือ เพราะว่า สมองเราอะอายุเยอะแล้วสมองมันก็ไม่ได้จดจำเหมือนตอนที่เป็นเด็กๆอีกนะครับก็ต้องอดทนต่อความง่วงอดทนต่อความ อะไรอะแรงงานที่มหาศาลมากแล้วไหนจะต้องทำงานมันก็มีการเบียดบังเวลาทำงานบ้างเบียดบังเวลาพักผ่อนเวลาส่วนตัวของเราอันนี้ก็ต้องอาศัยความอดทน
ในความเข้มแข็งและอดทนอาจมีหลากหลายทัศนคติ แต่ในที่สุดความเข้มแข็งของจิตใจเท่านั้นที่จะทำให้นักศึกษาประสบความสำเร็จเป็นบัณฑิตและมหาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้